สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วช่องรถไฟไทยวันนี้มีอะไร มาเสนอท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับก็ตามมาชมกัน อัปเดตทุกวันนะครับเราอยู่กันที่ RB 151บ้านห้วยเคียนนะครับ บ้านห้วยเคียนบ้าน แม่กาหลวง อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ RB 151นะครับเสา72ต้น ปรับแบบ นะครับ24 เช้า สักหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับ RB 151บ้าน ห้วยเคียนนะครับ ขานวางมาถึงเบอร์26แล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่เบอร์ 72มาถึงเบอร์26แล้ว นะครับก็อัปเดตกันทุกวันนะครับ ชมทุกที่ ครับ แล้วเราจะไป157นะครับท่านผู้ชม ตามมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยมาจาก151นะครับท่านผู้ชม มาตอน157แถว จำปาหวายนะครับ เป็นสะพาน รถไฟข้าม ทางหมู่บ้านครับ จะมี ทาง ที่ชาวบ้านใช้อยู่ ใช้ประจำนะครับก็ต้องทำ เป็นทางลอด ให้ชาวบ้านได้ไป ทำไร่ทำนา นี่ครับมีสอง ที่นะครับ RB 157มี2ที่แล้วก็156อีกที่นึงนะครับแถวสถานีบ้านโคกวากแถวแยกเกษตรสุขนะครับท่านผู้ชม แยกเกษตรสุขอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปแถวแถวงาวอีกที่นึงมีประมาณ4จุด นะครับที่ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมีประมาณ4จุด ครับบ่ายๆเราก็จะไป1 RB 126แถว บ้านปองเตานะครับ ช่วงเช้านี้เราอยู่เขตพะเยาก่อนบ่ายๆจะไป อำเภองาวนะครับท่านผู้ชม นะครับก็พอจะมีคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตัดเป็นคลิป อัปเดต ความคืบหน้า การสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เราให้ไว้เมื่อวานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่ลงไป อันนี้นายช่างก็มาเช็คระดับที่เราให้ไว้ นะครับเช็คพื้น เช็คระดับพื้นที่ เขายังไม่ได้ปรับ ครับตอนนี้ปรับ ที่เราให้ไว้แล้วก็จะมี ผู้รับเหมาปรับ ครับปรับได้ระดับแล้วก็เทพื้นนะครับ เนี่ยมี2จุด นะครับ รับเหมา ปรับอยู่ ครับเดี๋ยวไปบ่ายๆนะครับท่านผู้ชมเราไป เจอกันที่อำเภองาวนะครับบ้านปงเต่าอำเภองาว RB 126ตอนเช้าๆยังสูบน้ำกันอยู่ นะครับไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิป ต่อไป ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับสวัสดีครับ นี่คือสะพาน ทางข้ามนะครับ ทางข้าม เส้นทางชาวบ้าน เขตต้นสัก เป๊ะนะครับท่านผู้ชม เรายังให้ลายกันอยู่นะครับ ให้ลายตีเต้า สองฝั่ง ครับ กำลังเล็งกันอยู่ ตอนเที่ยงนะครับ บรรยากาศ จำป่าหวายอำเภอเมืองพะเยา งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับท่านผู้ชมมีงานทำมีเงินใช้โอเคนะครับ ว่า ไม่เดือดร้อน ไม่ขอตังค์ลูกใช้ สบายใจ นะครับ มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แอดมินพยายามเจาะ การทำงานแต่ละจุดละจุดแล้วก็ไปรวมทีเดียวนะครับ ไปรวมทีเดียวเป็นคลิปยาวๆสักหน่อยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ ชมกัน ไปนะครับท่านผู้ชม ช่วงบ่ายเราจะไปลำปางแล้วนะครับ ช่วงเช้าอยู่พะเยาช่วงบ่ายไปลำปาง โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับถูกใจก็ไลค์ก็แชร์นะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ